สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือดอกกล้วยแล้วว่าหัวปลีนะครับ เอามาตัดแล้วเขาปอกเปลือกกันนะครับ ปอกเปลือกแดงออกก่อนนะครับ เอาแต่ที่เป็นส่วนขาวๆนะครับ นำมาผ่าเป็นสีซีกนะครับ นำมาหั่นหรือว่าสไลด์บางๆนะครับ เทลงไปในชามที่มีน้ำนะครับล้างยางนะครับ ล้างยางหัวปลีออกนะครับ นำน้ำหัวปลีที่แช่ไปเททิ้งกันนะครับ หัวปลีของเราอยู่ในชามพร้อมแล้วนะครับผมวันนี้เป็นเมนูชุบแป้งทอดนะครับหัวปลีชุบแป้งทอด นำแป้งผงชุบแป้งทอดเทลงไปครับ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ แล้วเคล้าแป้งทอดกรอบให้เข้ากับหัวปลีนะครับ ใช้มือนะครับวันนี้ขออนุญาตใช้มือขยำนะครับ แป้งทอดกรอบกับหัวปลี เข้ากันนะครับอย่าให้เหลวนะครับ เดี๋ยวจะลำบากในการทอด ทำเป็นรูปร่างโดยการปั้นเป็นแผ่นได้นะครับ อย่างนี้น่าจะเหมาะสมแล้วนะครับ หัวปลีชุบแป้งทอดนะครับ มาปั้นเป็นแผ่นนะครับ ทาน้ำมันพืชทามือก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับใช้มือนะครับเพื่อความสะดวกนะครับสะอาดนะครับ ปั้นหัวปลีที่คลุกกับแป้งทอดกรอบเป็นแผ่นก่อนนะครับ เพื่อสะดวกในการทอดนะครับ ค่อนข้างจะเหนียวนะครับ หัวปลีของเรา ทำเป็นแผ่นพร้อมแล้วนะครับ ใช้น้ำมันพืชลงในกระทะนะครับ น้ำมันในกระทะได้ที่แล้วนะครับ นำหัวปลีลงทอดนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ทอดจนกว่าหัวปลีจะ กรอบนะครับ หัวปลีที่เรานำมาทอดนะครับใช้หัวปลีกล้วยน้ำว้านะครับ ต้องเป็น หัวปลีที่สุดนะครับออกหวีสุดแล้วนะครับ แล้วก็จะ เก็บมาเพื่อที่มาทอดนะครับ ต้องเป็นหัวปลีกล้วยน้ำว้านะครับ ทอดหัวปลีไปเรื่อยๆกันนะครับจนกว่าจะกรอบนะครับ วันนี้ ทอดหัวปลีอยู่ใต้กอกล้วยพอดิบพอดีเลยนะครับเก็บตรงนี้แล้วก็ทอดตรงนี้เลยนะครับ กอกล้วยน้ำว้านะครับ ค่อยกลับนะครับกลับด้าน เพื่อสุกสม่ำเสมอนะครับ วันนี้อยู่ข้างบ้านนะครับ <laughs> คลื่นมุกดาหารทอดหัวปลีอยู่ข้างบ้านวันนี้อีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ อยู่กอกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับ อาหารการกินอีกอย่างหนึ่งนะครับของคลื่นมุกดาหารวันนี้เก็บข้างบ้านนะครับ เป็น หัวปลีนะครับ นำมาทอดชุบแป้งทอดนะครับ ทอดไปเรื่อยๆกันนะครับ จนกว่าหัวปลีจะกรอบนะครับทอดไปก่อนนะครับ เริ่มเหลืองกรอบนะครับ ดูเพลินๆมันจะกระทอดมันปลานะครับ สีสวยนะครับ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ หัวปลีชุบแป้งทอดนะครับ ได้ที่แล้วนะครับเราก็จะพักไว้นะครับผมให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ โดยการ ใส่ในกระชอนนะครับ สีสวยครับพักไว้ก่อนนะครับให้สะเด็ดน้ำมันกันนะครับ แล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟนะครับ หัวปลีของเรานะครับ โดยเรียงใน กาบปลีนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ หัวปลีทอดกรอบนะครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับ จะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มนะครับ มี2สูตรครับวันนี้ สำหรับคนที่ชอบ ไม่เผ็ดแล้วก็ออกหวานๆนะครับผมสูตรน้ำจิ้มไก่นะครับ อีกสูตรครับสำหรับผู้ที่ชอบ เผ็ดและเปรี้ยวนะครับ น้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูปนะครับ รูปร่างหน้าตาสีสันของหัวปลีชุบแป้งทอดนะครับ น่ารับประทานเชียวนะครับ ชิมหัวปลีชุบแป้งทอดกันดีกว่านะครับ น้ำจิ้มไก่นะครับสูตรแรกนะครับ อร่อยครับอร่อย น้ำจิ้มสุกี้ครับ เผ็ดและเปรี้ยวสูตรนี้ครับ สุดยอด อร่อยครับผมอร่อย สูตรน้ำจิ้มไก่ก็หวานๆนะครับ สูตรน้ำจิ้มสุกี้ เผ็ดเปรี้ยวครับผมอร่อยครับ มีทอดกรอบครับผม เป็นอาหาร กินเล่นนะครับผมของว่างได้นะครับผม หมูปีทอดกรอบนะครับ ผม คลื่น มุกดาหารอาหารการกินนะครับ YouTube Channel นะครับผม วันนี้ชวนมากิน หัวปีชุบแป้งทอดนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ครับผม หัวปีชุบแป้งทอดนะครับ สวัสดีครับผม